สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว ผานตาช้าง ใบ22นะครับ นี่ 224E แต่ผมถอดออก1กระทู้ครับถอดออกแล้วก็ถอดใบออก1ให้มันเหลือ2พอดีงานเร่งด่วน ครับเอามาทำร่องมัน สำหรับคนที่ยังไม่มี งบที่จะซื้อยกร่องนะครับ ทำตามได้ครับผม ร่องก็ออกมาประมาณนี้ ครับ จริงๆแล้ว ถ้าจะให้ถูกหลักก็คือ ลูกหลังน่าจะเป็น24ครับ24 22 20 3ลูกนี้จะสวยมาก ร่องจะออกมาดูดีกว่านี้ ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ อ๋อลืมตัวนี้ก็ขายนะครับนะ 26,500 บาทครับ4กระทู้ครบ การใช้งานก็ มีใช้งานมาบ้างนะครับ สำหรับการดูการสึกควรจะดูลูกหลังสุดครับเพราะลูกหลังสุดไม่สามารถย้ายได้ นะครับนะ เพราะจะติดเพจ นะครับ ยังเหลือ เยอะๆเลยครับ นี้ สวยครับสวยใบตาช้างทุกใบครับ 26,500 บาท ต่อรองนิดหน่อยครับผม ขอบคุณครับ